ครับพี่น้องวันนี้ตื่นตีห้าครับ เที่ยวคอนเดิมออกเที่ยวป่าหากินข้าวปลาพี่น้องเลยหนึ่งเขาจะเสาเลย ได้แล้วของพอน้อย สมวัว สมวัวสมไปหน่อย แจ้วยี่หลีดครับมึงหากินข้าวปลากันพี่น้อง ให้ออกตอนนกบึงกันมันจะไปกับพวกคนสยามครับแล้วก็แสนใจวันนี้ไปสองต่อพี่น้อง หาเบิ่งทงเบิ่งทากันเนาะ ติดตามมาเบิ่งนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวพอกันท้ายๆครับมาผลงานจะออกมาจากไหน ตามมาครับพี่น้องตามมา
แสนชัย สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เช็คสกอร์นะครับมื้อนี้ เข้ามาแล้ว บ่ายโมงครึ่งวันนี้วันที่สามมกราคมนะครับพี่น้องเนาะ ผมเขียวคอนเดิมไปกินข้าวปลาครับไปต่อหกมา วันนี้ไป ที่ข้องหกครับที่เห็นหมายไว้ นกเสียงดี ไปตามตัวหมายนะครับ ไปครับ กระบี่คู่ใจ มงคลสยามนะครับ จัดให้เลยเสียงไงเบลอเทอร์ มงคลสยาม จัดมาสองแต้ม แสนชัยจัดมาหนึ่งแต้มครับพี่น้องเนี่ย เทกโตเป๊ะ ไปเอาตามตัว หมายเลยนะครับพี่น้อง ได้บัวแต้มมาสองตัว นี่ครับ บัวแต้มสองตัวแล้วก็ ตัวหนึ่งบัวเป็นบัวแต้มเด้อเสียงดีตัวได้ที่สุดท้ายนี่ มงคลสยามจัดให้ครับ ก็ต้องไม่คัดเนี่ยมันยาก เข้ามาเรียกได้เลยครับนี่ วันนี้ประเดี๋ยวอาจารย์ทูนครับไว้ใจได้เลยมันครับ เข้าไปในพัวแล้วนะ ผลงานหน่อย ใส่กินเนี่ยก่อน ใส่กินเนี่ยก่อนพี่น้อง นี่เลยสามตัว อ่ะหาเบิ่งกัน เอ็ด เด็กว่า อ่ะ จีละนุ้ยผู้ช่วยกล้อง <laughs> ไม่มีช่าง ไม่มีช่างภาพไม่มีผู้ช่วย โอ้มีตัวใหญ่ๆครับโอ่งโป่งเองเป่งเลยมันนี่ วันนี้เลยตัวแรกเด้อจำได้ตัวแต้ม ตัวแต้มสามเซนเลยไป ตัวตัวแรก พอได้ฟังเสียงเลยมากพอในตัวนั้น นี่ครับ ที่เด็ดตัวนี้เสียงง่ายมากเลย ในซอยสามสิบเก้า คลองหก ชัดๆเลยล่ะ ผมจำได้โอ้มั่วหรอก เรื่องนกเนี่ย ผมเบิ่งเป็นมันจะมีตำหนิแต่ละตัวสิบ่คือกันครับพี่น้อง บ่แม่นว่าจับกูมาแล้วเว้าเอาเลยเด้ ครับ นี่ครับ มันจะมีตำหนิของมันนกอ่ะ โอ้ยว่าแต้มนี่ ว่าแต้มชัด ปึ๊บไปลูกเข้าไปกินเนี่ย กินน้ำกันที่เสียงดีทั้งนั้นเลยนี่ นี่ครับสกอร์ของมันนี่ มงคลสยามนี่ แล้วก็ แสนชัย ไปน้ำกัน ไม่ มันนี่ ต่อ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  ไล่มุนอาจเนี่ย ไล่มุนกันเลยเนี่ย พาดตัว นกนี่เบิ่งบ่ยากเนาะ โอ้โอ้โอ้ นี่ครับตัวล่าสุดนี่ล่าสุดขาแดงแป๊ดเลยนี่ ฮ่าฮ่า กินข้าวปลา โดนได้ไปเที่ยวนึงครับพี่น้องคุ้มค่าอยู่มันนี่ ไปคลองหกเห็นไว้ตั้งแต่ อาทิตย์ก่อนหมดละ ก็เลยจะไปเอามาเลี้ยงจนได้ได้ยี่หลีแล้วนะโอ้ขอบใจมงคลสยามครับพี่น้องนี่ คนใจเขียวคอนเดิมมงคลสยาม แบบนี้เลยครับ ขอจะมาให้มาใกล้ มีพลาด <laughs> สำหรับคลิปนี้ การสรุปนะครับสามแต้มของวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเขียวคอนเดิมไปกับมงคลสยามไปกับแสนชัย นกเก่งในข่ายผมครับและอีกสองตัวครับไม่ได้ไปก็คือเพชรมงคล ไป พูดว่ายังไง เพชรมงคลกับ แสนชัยเอ้ยมาเป็นมิตรแท้ครับไม่ได้ไปมิตรแท้ไม่ได้ไปเดี๋ยวเที่ยวหน้าไปสองเสือนี่ ฝากติดตามไปด้วยครับเด้อจังไดก็สวัสดีปีใหม่ ปีใหม่นี่คอยพี่น้องแฟนคลับของเขียวคอนเดิมพบเจอความสุขความเจริญนะครับเนาะสวัสดีครับ